ตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพานัง สรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ถ่ายวิดีโอไว้
สันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอป
ยิ้มยิ้มยิ้ม
นยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโน
นี่หลานสาวไผวะ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ไปปัว
ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสะปุคลาเอสภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติยันทุน